เป็นดง
เจอดงผักเสี้ยนค่ะดู เต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้ สวยมาก ไปนู่นเลย จะให้หัก โอ้โห ดังก๊อก แล้วเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ
ตรงกลางแกนกลางจะเป็นสีม่วง
ไม่ทุกต้นนะคะ บางต้นก็เขียว กอนี้ออกสีม่วงหมดเลยนะคะ
ผักเสี้ยน
ไปเป็นสีม่วง
ม่วงมากม่วงน้อยบางอัน
สวย สวยสุดๆ มีเสียงนกด้วยนะ
ฤดูใบไม้ผลิเนาะ
นั่นประเด็นในสันโดนหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
ไม่โดนนะอืมตัวนี้เริ่มมีดอกแล้ว
เออ โอ้โห ดูค่ะ อวบมาก
โอ้ย ดูดิ
โอ้โห
โอ้อันนี้ไม่ไม่ม่วงนะ แต่ก็คือกระเทียมแต่ เออมันก็ออกอยู่พี่โดดน้ำมันเยอะ มันเลยไม่ออกสี
โอเค
โอ้โห ดูดิ จะอ่อนไปไหนวะเนี่ย
เสียงเครื่องบินเนี่ยนะ โอ้โห สวยมาก
อืมก๊อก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 
ดูกอนี้สิคะนี่ โอ้โห ประเด็นนี้เห็นแล้วป่ะครับ มีต้นตำแยอยู่ด้วย
โดนไม่เป็นไรหรอก
ชินแล้วใช่ไหม
อืม หนังหนา โห
นี่ค่ะ ดู อือหือ โอ้ <laughs> ดูดิคะ อือหือ นี่ สวยสุดๆ
กวาดร้านไว้
<laughs>
ดองสักโหลใหญ่ๆโหลนึง ดองไว้แจกเพื่อนด้วย ดอง นี่ เทียมป่า ดูดิ อ่อนมาก
นะ
เก็บยังไงให้หมดก่อน
แบบเก็บแล้วแบบมันหยุดไม่ได้นะ
ใช่ คั้นสุดเลย
เพราะเขาสวยมาก
ตอนนี้มันกำลังแบบอ่อน
เนาะ
เออ
สวยเกินที่จะเดินผ่าน <laughs>
เก็บ เออเราไม่ได้ดองขายดองแค่พอกินเนาะ ชีวิต
ดูอันนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ
ยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยเยอะมาก
ดังต๊อกต๊อกนะ
เดี๋ยวอ่อนเลยอะ
อ่อนกำลัง น่า น่าเก็บเอาไปดองเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยว ดอง ดองพอกิน เอานี้มั่งเถอะ อวบใช่ดูดิ
อืม อือหือ สวย
ก้านแบบ อย่างเงี้ยดองอร่อยเลย
เนาะ
จะ อ่อนแบบสุดๆเลย
อ่อน สวย โอ้โห
ออกมาตรงมันจะหมดแล้วเนี่ย
เนาะ นี่ค่ะ โอ้โห ดังก๊อกเลย สวยมาก อือหือ ดู สวย
แบบ อือหือ
อือหื อ ดังดีจังเลย โอ้โห
ตอนนี้กำลังดอง ดองแบบ เมื่อวานได้ครึ่งโหลแหละ
โอเค อือหือ สวย ถ่ายใกล้ๆอันเนี้ยนะต้นหัก อืม
เยอะมาก โอ้ โอ้ร่วง
<laughs> จับจะไม่พอ
มาเลย โอ้ยพอละ ฝั่งนู้นก็มี
พอแล้วล่ะ
บอกว่าโหดูดิ
งามสุดๆ นั่นทั้งนั้นเลยนะคะ
ทางนั้นเลย
ดอกไม้ป่าค่ะ เอาไปกินกับส้มตำ อร่อยเลยนะ
โอ้ร่วง
สวยและกินได้ด้วยค่ะ
เอออร่อยนะมีประโยชน์ ใบมันเหมือนใบอะไรวะ ที่เมืองไทยใบมันเป็นอย่างนี้ไหม มันดูง่ายอยู่เนาะ ดอกม่วง กำลังอ่อนเยอะเลยนะโอนิชาหนูก็กินเหรอลูก
<laughs> วันนี้ใช่กินด้วย
อืมอันนี้ก็หนูก็กินใช่ไหม
ฮะ กินหญ้า
อืม มันเป็นช่อย
น่ารักนะ
อย่า เอาสักกล่องหนึ่งพอพอกิน
สวย
ช่วงนี้กำลังออกเยอะมาก
ดอกมันเอาไปทำแหม่น้ำหวาน
เออ วันหลังพี่หนูก็ทำเด็กน้ำหวานว่าเออแต่มันต้องเก็บเยอะมากเลยเนาะ
ใช่
อันนี้ยังไม่บานเลย
โอ้โห กลุ่มนี้ดูค่ะ งามมาก อันนี้ใช่
พอเลยกลุ่มนี้กลุ่มเดียว
นะ ได้มื้อหนึ่งเลยอะ พอแล้วนะมั้งเนาะ สัตว์
สวย
สวย สีก็สวยด้วย
สวย
เข้ากันเลยนะ สีเชื่อสีม่วงกับสีชมพู
ใช่ กับ
ผักกระถินฝรั่งค่ะ กินกับน้ำพริกที่นี่เขาเรียกว่าซาวน์วิกนะคะ อือหือยอดนู้นอ่อนสวย
ใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
เลย ถ้าไปกินกับแบบไอ้นั่นนะยังไม่เคยลองเลยเพราะไม่มีหอยให้กิน หอยนั่นหายากเนาะหอยนางรมไง
หอยอะไร อ๋อ
เวลาอยากรู้ว่ามันจะหวานเหมือนไอ้นั่นไหมไง เหมือนกระถินไหมเวลากินหอยนางรมอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออมันจะหวาน
อ๋อเหรอ
อย่า
กระถินบ้านเราอะนะ เวลากินหอยนางรมแล้วก็หวาน
ใช่ ใช่มันจะหวาน อยากรู้ไงว่ามันหวานหรือเปล่าเพราะของเรามันหาหอยนางรมสดยากเนาะ
อ๋อ เออ
ไม่ค่อยมี ถ้ามีหอยนางรมไอ้นี่ก็หมดแล้ว
<laughs> ไม่มีให้เก็บละ หมดหน้า แต่กระถินฝรั่งถ้าเขามีฝักละ ฝักกับเม็ดน่ะ อย่าเอาไปกินนะคะ เขามีพิษนะคะ
กินผักป่าเราก็ต้อง
อร่อยมากเลยนะ เหมือนกระถินเปียบเลย
เออกินกับน้ำพริกกินกับส้มตำอร่อยสุดๆไปแหละ
เนาะ อย่า
จะมีแต่ช่วงเนี้ย ช่วงอื่นเดี๋ยวดอกมันก็มาละ
ก็เดี๋ยวเขาใช่ ดอกกระฝักอ่ะ แปลกนะ ดอกกระฝักอันตราย
ใช่แต่ยอดกินได้อร่อยมากเลยนะ
ดูง่ายอยู่นะพูดถึงอ่ะ
ใช่
เห็นป่ะเนี่ยเขาจะใบเขา
มัน
จะอยู่ตรงข้ามกันอย่างเงี้ย เนี่ย
มันมีอีกอันหนึ่งที่ขมปะ
ขึ้นตรงข้ามแล้วตรงเนี้ยใบเขาตรงเนี้ยจะทูบ ยอดเป็นหางเนี่ยเห็นปะ
ใช่
เป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนกับจะเลื้อยอะเนาะ
อืม เอาไปล้างแล้วก็แช่ตู้ไว้
แช่แข็งอะเหรอ
นายแช่ตู้เย็นธรรมดาเนี่ยผูกถุงอะไรเงี้ย
อ๋อ
เหมือนมันมันอยู่
จะได้อยู่ได้นาน
เออใช่กินได้หลายวันอยู่นะ นี่
ๆโหนี่เนี่ย
อ่อนๆ เห็นปะเออ สวยมากเลย
เนาะ
เยอะด้วยตรงเนี้ย
มีนั่นด้วยนะคะ ผักตีนตุ๊กแก นี่ก็กินได้นะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็ได้ผักมา หลายอย่างเลยนะคะ และก็ผักเสี้ยนด้วยค่ะ เมนูของวันนี้ก็คือข้าวยำผักป่าค่ะ